วันนี้เรามาวิ่งกันที่วังรีรีสอร์ทนะครับ Run for the Wild 2025
พร้อมนะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เริ่มเลี้ยวเข้าทางเทรลแล้วนะครับ ตอนโลที่ ประมาณโลที่2โอ้โห ยกออกเลยเหรอ ขึ้น เขาครึ่งลูกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง จะถึงทางลง ลงจาก ครึ่งยอดเขาแรกแล้วครับ ไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นน่าจะลุย เรามาถึงจุดร่วม ระหว่าง 50 กับน้ำหวาน สวัสดีครับ 50 ครับ โอ้โห สวยๆกันเลย 6.2 ครับ ครับ นี่ครับ ทำไมน้ำหวานมา ชุดนี้ ไม่อลังการเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่มาชุดอลังการ
ไม่เดี๋ยวเจอกันที่บุรีรัมย์เลยค่ะ
อ๋อ ที่นู่นถึงจะอลังการ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
เจอกันเจอกัน
ตอนนี้เรามาเจอกับระยะ 15 โล มีประมาณ 500 ท่านนะ โทษครับขอโทษครับ
ระวัง
มีลงยาก ลงยากลงได้ ลงยากมาก ทั้งสองทาง
เดี๋ยวต้องมาสองรอบ
เขียนอย่างนี้เราจะไปทางไหนเนี่ย
ขวาก็ยากมาก แต่ว่าซ้ายรถติด ยังไงครับตอนบ่าย
เมื่อกี้เจอรถติดกับ เพื่อนนักวิ่งระยะ 15 โล แต่ก็น่ารักใจดีมากที่ ให้ระยะ 50 ไปก่อน
คุณเอกให้เราไปเหรอ
เมื่อกี้เขาหยุดให้เราไปก่อน
โอเคป้าติดอะไร
ไม่งั้นเราไม่ได้มาเราเมื่อกี้ติดยาวขนาดนั้น แล้วก็วิ่งออกมาตรงนี้ก็ จะถึงทางแยก 15 โลจะวิ่งกลับเข้าเส้นชัย ก็วิ่งวนอีกหน่อย เอ้ยไม่ใช่ถ้าจะวิ่งอ่างมั้ง15 โลน่าจะไปวิ่งรอบอ่างนะ50 ก็เลี้ยวขวาไป
ซ้ายเหรอ จะไปทางนี้แล้วไม่เอาแล้ว
เขาลูกแรกเอง
ใช่ เริ่มขึ้นเขากันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กำลังลงจากเขาลูกที่2ช่วงโลที่ 8.5 ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละ พี่แก้วของเรายังสู้อยู่ ฟิตมาก โอ้โห สวัสดีครับ ไปเลี้ยวขวา ออกถนนแล้ว ดู ให้ออกมาถนนแค่500 เมตรกลับเข้าทางเทรลอีกแล้ว แต่ก็ดีแล้ว <laughs> ออกจากป่าเขาลูกที่2มาแล้วครับ ลงมาเจอ CP ว่าไงพี่แก้ว โอ้โหจวดจ้าดมากเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ครับครับ ตอนนี้เราออกจากป่านะครับ จาก A1 ออกจากป่ามาก็จะมา วิ่งรอบอ่างเก็บน้ำเดิมทีผมเข้าใจว่าวิ่งรอบอ่างเนี่ยจะเป็นถนน ลาดยาง อันนั้นน่าจะเป็นอ่างอีกอ่างหนึ่ง แต่อ่างเนี้ย คืออ่างอะไรไม่รู้ไม่ได้ดูชื่อมา เนี่ยอ่างเก็บน้ำเห็นไหม โอ้ย มันจะเป็นทางดิน นี่ เป็นทางดินลูกรัง roller หน่อยวิ่งวิ่งไปก็สนุกดี อันนี้จะไม่เหนื่อย แต่ พี่แก้วนำไปนู่นละอยู่ข้างหน้า เกือบ200 เมตรละ ขาแรงจริงๆพี่แก้วล่างทองเลย